ตลาดมวกเหล็กครับ คึกคักเลยทีเดียว มีรถขายเป็ดพะโล้ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกโซนนึงครับ ข้างหน้าเป็นหอนาฬิกาครับ ซ้ายมือนี้เป็นปั๊มคาลเท็กซ์นะครับแล้วก็ร้าน Inbox Cafe ฝั่งนู้นเป็นแวนคอฟฟี่ครับ
ซ้ายเลยซ้ายออกซ้ายเลย
ก็รถจะติดนะครับเพราะว่าช่วง อันนี้วันที่12 เมษายนครับก่อนสงกรานต์ อันนี้สายผ่านคันเทคนะครับ มีป้ายชุมชนนกแสงแซวนะครับ ร้าน Inbox Coffee ฮะ แล้วก็ตรงนี้คนจอดรถไปเที่ยวตลาดนะครับ
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย
โซนนี้ออกมานอกตัวเมืองนะครับ ที่มวกเหล็กนี้ก็จะมีซอยซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เวลาใครจะไป เส้นทางไปรีสอร์ทหรือไปที่พักเนี่ย ก็ลองศึกษาเส้นทางให้ดีครับ เพราะสามารถออกแล้วก็ไปได้หลายทาง นี่ก็มาออกเส้นใหญ่นะครับ ตรงนี้ไปเขื่อนป่าสักได้นะครับ